อืม
ส่วนเกิน
ไอเปอร์ เปอร์เปอร์เกี่ยวอะไรเปอร์ เปอร์เกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
หล่อนหล่อนลงมานั่งข้างๆไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยร้อน ล้อเลย
โอ๊ย
ก็ Happy Birthday นะพี่การ์ดก็สิบเก้า สิบเก้าแล้วก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ เลิกเป็นเด็ก
เลิกเป็นเด็ก เป็นเด็กเลิกเป็นเด็กยังไงอะ
เดี๋ยวดี <laughs> ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันเป็นเรื่องที่สองแล้ว หวังว่าจะมีผลงานด้วยกันอีก
เรื่องอะไรบอกเอาไป
Part Part of Love ค่ะ
บางคนอาจจะยังไม่รู้ไง เออ ครับก็ฝากติดตาม ฝากติดตามเรื่องรักบวกเกียน
นักเรียนสี่ภาค
รักบวกเกียนนักเรียนสี่ภาค Part of ไม่ใช่ผู้หญิง Part of Love ครับชื่อชื่อภาษา อังกฤษ
Four part four part four part of love
Four Part of Love
เอ อ four part of love
อายไหม จำมาผิดทิศ Four Part of Love ครับ
ค่ะ ก็ on air ต่อ Love Sick เลย
ใช่ต่อกันเลย
On air ต่อ Love Sick ครับทั้งหมด สามสิบสาม ตอนครับ พอ Love Sick จบก็เริ่มเลยครับคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีการตะบี้ตะบันถ่ายกันนะฮะ
ก็ Love Sick ก่อนจบก็เราก็เล่นคู่แล้วก็ถือถือว่าเป็นคู่กันนะตอนจบอีกเรื่องหนึ่งก็ไปคู่นี่ก็เจอเราอีกครับก็อย่าเพิ่ง
อ๋อ
เออ
เบื่อกันเนาะ ผมเป็นคนไม่มีคู่ไง
เลือกมากกันอย่างนี้แหละ แกล้งเขาอยู่ได้เมื่อคืนก็ทำเขาร้องไห้อีกแล้ว
อะไร เออ
เมื่อเมื่อคืนลุงอยู่ทีมเผาบ้านเปอร์นะเว้ย
นี่สิงเองนี่สิงเองไม่ใช่เปอร์ เราก็
อ่ะ อ่ะยังไงต่อน้องน้อง
อวยพรเสร็จหรือยังครับ
ไม่เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้อวยพรแทบจะไม่ได้อวยพรนะเมื่อกี้ขายของ
ขอบอกอย่างหนึ่ง มันเป็นคนเงียบๆอย่างเงี้ยแต่คำพูดแม่ง กวนส้นมากเลยนะ
เออดีขอบใจที่ดูดเสียง
มันมันแฝงแบบ จึ๊ก
อ่ะน้องพายอวยพรเสร็จยังลูก
ใครลืมไปแล้ว
พายลืมเลย นี่นะน้องพายอุตส่าห์คิดมาตั้งนาน อ่ะต่อไหมลูกต่อ
ก็ น่าจะหมดแล้วแหละ
ขอบคุณมาก
อันนี้นี่แหละนี่คือความกวนของมันแหละ
ขอบคุณครับ
อ่ะ สรุปนี้น้องพายไม่ได้พูดต่อเลยนะอ่ะงี้งี้ยังมันมันมัน
นี่ นี่ไม่สงสารคนคนที่เขาจะพูดให้หน่อยเหรอ
เออให้น้องพายพูดต่อให้จบน้องพายพูดต่อ กลางปีกปกป้องเว้ย
ก็ พี่กัสก็ตั้งใจเรียนด้วย <laughs> แล้วก็ แล้วก็เป็นเด็กดีของแม่ลุง
อืม
แล้วก็ตอบไลน์ตอบไลน์เร็วๆหน่อย
แล้วขอเอ๊ะ
เซ็งเซ็งนี่เซ็งเพิ่งรู้เหรอเนี่ยหลายเดือนแล้ว อ๋อพอดีช่วงนี้คุยกับเงินบ่อยอยู่นะ
นี่สรุปว่าน้องอวยพรไม่จบไม่นี่เป็น อ่ะต่อลงทานต่อลูก
จบแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะโอเคมันมันยังไม่มีแค่นี้หรอกเพื่อนๆก็อวยพรมาเยอะอ่ะช่วยย้ายบรรท้ายมานั่งตรงนี้
ทุกคน
ทุกคนลงมานั่งด้วยกันนี่แหละอ่ะ เอาเอายังเอายังจ๊ะ บังบังจอ มานั่งนี่นั่งหันหน้าไปทางโน้นนั่งพื้นเลย นั่ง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  เอาให้เห็นเห็นนะ อ่ะ จริงจริงๆไปนั่งหล่อๆบนโซฟาก็ได้นะ
เอาจริงมานี่เลยจริงมานี่
อ่ะจริงๆจริงๆจริงๆ เออเออ เอออ่ะ
ขอบ กัดที่มาเปิดงานวันนี้ให้ผมนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวต่อต่อไปเป็น เดี๋ยวขอโทษนะ
เอาให้ครบเอาให้ครบเลยไป
มุกมุกนี้มันเล่นตั้งแต่ก่อนจะเข้างานแล้วล่ะ อ่าต่อไปต่อไปเป็น วี ที อาร์ นะครับ
ใครเลือกรูปนี้เป็นรูป
อ่าแป๊บ รูปหน้าจอเหรอ
เออรูปหน้าจอ
อันนี้มันก็รู้ว่าเครื่องใคร
เรื่องอะไรวะ
อ้าวชิบหายแล้ว เพื่อนๆนี่ไม่ได้เป็นคีโปใช่ไหม บอกเพื่อนๆ
เปิดออกมาคอนเสิร์ตแบดบอยนะ
เออ
อย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง
อย่าพลาดพิง
โอ้ย
อะไรจ๊ะ อ้าวเดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ไม่รู้เป็นไร อ้าวบอกบอกตรงนี้แล้วกูไปไงต่อแล้วเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะตอนมึงบีบสคริปต์กูนี่แบบแน่นมากอ่ะ อ่าระหว่างนี้ระหว่างนี้พูดคุยพูดคุยอีกหน่อยโทษลูกพูดคุยก็คุยเรื่อง Four Part of Love นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
Four Part of Love ไหนๆก็จะขายของแล้วเอาขึ้นไปนั่งวันนี้ก่อนก็ได้อะนั่งก่อนนั่งก่อนโชว์
พาย on air เมื่อไหร่นะบอกเขาไป
กัด กัดอย่าโยนให้น้องเลยลูก
เชื่อว่าน้องทำการบ้านมาดี
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะขึ้นไปนั่งคุยกับพี่กัดก่อนเดี๋ยวลุงอธิบายเดี๋ยว Four Part of Love นะครับ เออ สิงก็นั่งมานั่งนะ
ไปนั่งสิ
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่นั่ง
อะไรลูก อ่ะฝากไว้ฝากไว้เอ่อ Four Part of Love นะครับไปไปนั่งกับพี่กัสนะครับก็เมื่อวานเมื่อวาน
ไม่ไม่ถึงการทำงาน
เมื่อวานถ้าใครได้ได้ดูรูปนะครับก็จะมีน้องไปเรียนเวิร์กช็อป
ใช่
สนุกไหมเมื่อวานสนุกไหม
สนุกครับไปเรียนเวิร์กช็อปมาได้สองวันแล้ว
เออ เพื่อนใหม่เป็นไงมั่ง
เพื่อนใหม่ก็ดีครับก็ รู้จัก ลุงตั้มสนิท
เพื่อนรู้จักก็มีหลายคนนะครับน้องๆน่ารักนะครับก็ Four Part of Love เป็นเรื่องยังไงอ่ะเล่าให้เขาฟังกันหน่อย
เป็นเรื่องของเด็กนักเรียน ของแต่ละภาค มารวมกันครับสี่ภาค ก็เหมือนชื่อเรื่องอยู่แล้วครับก็มารวมกันแล้วก็แต่ละคนแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็จะแต่ละภาคก็จะมีความสนุกแตกต่างกันไปครับจะมีเนื้อเรื่องที่สนุกน่าติดตามมากๆเลย
ภาคกลางค่ะ
กัสน่าจะ กัสน่าจะอยู่ภาคกลางนะ น่าจะอยู่
ก็อันนี้เดี๋ยวเราเราแจ้งข่าวอ่าให้ทราบคร่าวๆนะครับเดี๋ยววันที่หกนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับน้องๆจะมี fitting นะครับแล้วก็ถ่าย teaser เล็กๆน้อยๆนะครับที่
วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่หกครับ
ย้ำย้ำย้ำ
ย้ำย้ำวันอาทิตย์ที่หกนะครับก็ที่ไมที่ไมสตูดิโอนะครับแถวแถว อ่าแถวแถว อะไรนะเหม่งจ๋ายเลยเหม่งจ๋ายมาหน่อยนึงนะครับตรงอะไรนะโรงเหล้าแสงจันทร์อะไรน่ะนะครับก็ทางทางทีมงานนะครับยินดีให้แฟนคลับนะครับเข้าได้นะครับเข้าไปดูน้องได้นะครับอย่างเมื่อวานก็ก็มีแฟนคลับเข้าไปรอพอสมควรนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับ ได้ข่าวมาว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับจะมีการบวงสรวงนะครับบวงสรวงซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งงานบวงสรวงจัดที่ช่องเก้านะครับก็แฟนคลับเชิญได้เหมือนกันนะครับเชิญไปไปพบปะน้องได้เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาน้องออกไปก่อน อ่ะอ่ะโอเคถ้างั้นก็ช่วงนี้นะครับขอบคุณน้องซิงนะครับน้องไพอานะครับแล้วก็ขอเวลาขอเวลาให้อากัสไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งจะได้กลับมาหล่อในอีกลุคหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็เตรียมตัวเล่นเกมกันอ่ะปรบมือขอบคุณหน่อยครับ เอ่อพี่ซิงพี่ซิงยังไม่ไปนะเดี๋ยวพี่ซิงเดี๋ยวพี่ซิงมาอีกนะครับระหว่างนี้ระหว่างรอน้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับรบกวนนะครับลำดับต่อไปเราจะเล่นเกมนะครับโดยนั่งเป็นกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รบกวน